เข้ามานะครับบางทีเราก็
เอาละครับทุกท่านตอนนี้เราก็
อาจจะมองไม่เห็นในจุดบางจุดนะครับ
คือเราคุยแผนงานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทุกท่านช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกัน
ก็เดี๋ยวเราจะมาขนอิฐเพื่อไปย้ายไปตรงไหนสักที่นั่นแหละ
นะครับพิจารณา ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะขนอิฐนะครับ
จะไปขนอิฐก่อนนะจ๊ะ
มาเตรียมสำหรับก่อนะครับผม
เตรียมไว้เลยนะ ระหว่างรอที่ร่อนทราย พี่บอยไปวัดบ่อย
ข้างนอกให้ในห้องนี่แหละเราจะก่อมาทางนี้ก่อนไอ้หนู ฟึบฟึบมาทางนี้ก่อน อืม
แน่นดีเนาะอิฐเขาเนาะ
โอ้แน่นปึ๊กเลยแอเลย อันนี้ ปรับแบบเนี้ย แตกขึ้นเลย
มือนะ
ไม่แตกนะ
น่าจะเกือบสูสีแล้วนะ
เพราะว่ามัน สี่ก้อนนะ ฝั่งละสี่ก้อน ฝั่งละสี่ก้อน ตัดไปยาวๆ มาขนอีกก็ได้
ไปนี่ก่อนนะ
อืม พอใกล้ๆหมดเดี๋ยวเราค่อยขนเพิ่มอีกก็ได้
ครับผม
แล้วก็เตรียมไว้
เรียบร้อยแล้วสิ นี่เราก็วางแผนงานกันเรียบร้อยแล้ว หนึ่งงานจากสองจุดครับจุดแรกบ่ออิฐบล็อก
รอ
แล้วเราก็จะรอ
เตรียมขุดหลุม
รอน้าหน่อยนะครับไป
ที่ ประมาณเสาเนาะที่เราจะต่อมาในส่วนของด้านหลังห้องครัวนี้ก็
ซื้อ สวิง เอาไว้ล่อนทราย
ทำทำพัง
ไลค์แชร์แล้วก็รอดูนะครับ
เสาด้านหลังนะท่านที่จะต่อมาจาก
เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะสวัสดีครับ
ท้ายด้านนี้จะเป็น ห้องไว้สำหรับทำห้องน้ำแล้วก็การห้อง ก็ประมาณนี้ครับทีนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับนั่นแหละครับแผนงานวางที่เรียบร้อยครับ
ใช้พลัง
ภารกิจ
จิตของอาจารย์บ่าว
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอน
อาจารย์บ่าวพลังจิต
เราเริ่มไอ้นั่นเลยนะครับ
บ่าวลูก
อะไรก็ไม่รู้อะ
อาจารย์บ่าวโลกจิต
ไอ้ร่อนทรายใช่ใช่เดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงขั้นตอนการร่อนทรายเลยนะครับครับทุกท่านก็ เมื่อกี้นะก็เราตัดมาก็คือ
ซื้อสบังมา
มาแล้วครับ
ชวิง
อุปกรณ์ สวง
สวิง
อ่าโอเคสวิง
ดูไม่เอา
ก็
โอเคตามนั้น
ยังยังยัง
เอายังบอก
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ที่เมตตา
สวง
นี่นะทุกท่าน มันต้องอยู่ฝั่งนี้บ่
นี่เลยนี่แหละรอแล้ว
ได้ โอเคมาเดี๋ยวถือให้
ยังไง ชี้
ผมก็ไปซื้อสวิงมาทุกคน
อืม
เหลือเชื่อ
โอ้โหสุดยอด
ยังยังไม่ได้พูดเลย
ยัง
เหลือเชื่อว่ามันจะถูก
ช่วยกันทำหากิน
ทำไมมันมืดจัง
มืดบ่
ได้อยู่ได้อยู่กับผมได้อยู่
นี่ ผมซื้อมาสองเม็ดตอนแรกว่าจะเอาสามเขาบอกเอาไปทำไรเอาไปร่อนทรายอู้ยาวจังเลยเขาบอกงี้
อืม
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 ก็เลยเอาแค่สองก็พอเขาบอก
อ
อืม
ก็เลยเอาตามที่เขาแนะนำสี่
ืม
อืมฮึอืมฮึ
สิบบาท
อืม
อืม
เม็ดละยี่สิบ
เม็ดละยี่สิบเอา
โอ้
ใช่
เยอะ
ตอนแรกอ่ะนึกว่าเม็ดยี่สิบห้า
เดี๋ยวเข้าไปร่วม
อืม
ที่สำคัญไฮไลท์
เฟรมสักหน่อย
ใช่นี่ไงสวิงโชว์หน่อย
โอ้มันม้วนแบบนี้เนาะ
โอ้
ใช่
เออใช้เก็บไว้ใช้งานอะไรเลย
เออให้
ดูสิ สองเมตรก็ยาวอยู่
ยาวยาว
ยาวกว่าพี่นายเพราะพี่นายน่าจะไม่ถึงสองเมตร
โอ้เป็นไงมันเม็ด
อย่าไปปี
ยาวกว่า
ห้าเอง
เฮ้ยผมมันร้อย
ไหน
จับจ๋านะพี่
ร้อยเก้าสิบแล้วนะผมนะสูงนะ
เนาะ
เออ
อืม
คุณจะมาเปรียบเทียบกับผมได้ยังไงผมสูงกว่าอยู่แล้ว
เราก็ตัดเนาะเวลาเราตัด
อ๋อเหลือเหลือเหลือ
หรือว่าแบบยาวอย่างนี้เลยป่ะ
เหลือเหลือเหลือนี่แหละ
ว่า
นี่เลยเนาะ
นี่แหละ
สองเมตรพอดีเนาะ
นี่แหละนี่แหละรอดพอดีเลย
โอ้เจ๋ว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 ไม่ต้องตัด
เอ้ยอย่าที่ที่ผมไม่เอาสามเมตร
อ่าอ่า
อ่า
ได้
สามเมตรก็นะ
และที่สำคัญ
อ่า
ครับผม
อะไร
มีสำคัญเหรอ
เชื่อไหมซื้อแค่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ซื้อแค่สี่สิบบาท
เออ
โอ้
ดูสิ่งที่เขาแถมมา
โอ้โอ้จะมาเป็นร้อย
มันจะได้
นี่ ผมซื้อของเขาสี่สิบบาทเขาแถม
ขวดละห้าบาทกี่บาท
แพ็คแพ็คเนี่ยถ้าขายส่งสี่สิบห้าหรือห้าสิบบาทแพ็คเนี่ย
แม่
เหรอ
แพงกว่าของที่เราซื้ออีก
เฮ้ยอย่าไป
ซื้อ
เออ
บ่อยเลย
สี่สิบ แถมมาห้าสิบ
น่าตีซะเออสี่สิบห้าห้าสิบ
ประมาณนั้น ผมผมนึกว่าเขาจะงัดออกมาทำอะไร
ร้านส่งอ่ะ
ไม่เราก็จะไป
งัดออกมา
เอาเหรอ
บ่อยไง
จับใส่ถุงเอ้าของผมบอกว่า
ร้านร้านไหนร้านตรงคุณแพงเหรอ
มันแพง
ร้านนาราซับ
เพื่อน ผัวค่อย
เอาเหรอฮะ
มีมีร้านเดียวเนาะขาย
เพื่อนผัว
หัวหัว
ของอุปกรณ์ก่อสร้างวัดต้นแพง
เอ้ยเพื่อน
หัวเจ้า อะไร
ไม่รวยเพื่อนเดเราด้วยอะ
ผัวเพื่อนค่อย
พูดพูดจริงหรือพูดเล่นนี่
ผัวเพื่อน
รวยเพื่อนเดหมดถ้ารวยถ้าค่าทางไม่มีเพื่อนเดหรอก
หัวเพื่อนเจ้าอ๋อก็ ชื่อร้านอะไรนะ
ผัวเพื่อน
นาราซับ
นาราทรัพย์ขอบคุณครับขอบคุณร้านนารา
อืมครับผม
ใครบอก
ทรัพย์เนาะ
อนุโมทนาสาธุเนาะทำบุญเนาะ
ไม่มีพี่บ่าวเพื่อน
โอ้
ครับผม
ค่อยมี
เพื่อนก็ร่วม
ที่ถือโอกาสทำความดี
ทำบุญเออ
ทำบุญกับเราตลอดทุกครั้งที่เราไปซื้อของตรง
ใช่ครับผมมา
เดี๋ยวส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อยผมเป็น
นั้นนะครับ
อ่ะ
คนกลาง
โอ้
ซ้ายขวาหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวา
ครับ
โอ้โหเรา
ซ้ายขวา
มา
อืมภาพสวยภาพสวย
อันนี้ เอออันนี้เปรียบเสมือนเฮียซะเป็นตัวแทน
เออ
โอ้เป็นเฮียโอ้
เฮีย
ขอบคุณขอบคุณเฮียขอบคุณเฮีย
โอ้ขอบคุณครับด้วยความยินดีครับ
เฮียเฮียเฮีย
เป็นเฮียซะงั้น
สองสี่หกแปดสิบ
ขอให้ธุรกิจ
เออ
สิบขวดเราครบกันเนอะเนาะ
รุ่งเรืองเนาะ
โอ้ครับ
เออเอาละ
ครบ
เหลือเหลือ
เรื่อย
ครบครบ
อ่ะ
เรื่อยเรื่อย ก็นะครับผม
เอาเลยบอกแกเลยบอก
แล้วก็
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก
หลังจากที่แจ้งข่าวตรงนี้แล้วผมก็จะมีข่าวแจ้งแล้วเราได้สิ่งนี้
เอาเลยเหรอ นี่เหรอ
อืมก็น้ำไม่ไหล
เออเออต่อได้
ฮะ โอ้นึกว่า
ข่าวร้าย
ข่าวอะไร
ทำอะไรต่อเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราล่อนทรายแห้งๆไว้รอก่อน
ที่ คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
ตอนตอนตอนนี้ แห้งแห้ง
อ๋อ
เราเราลองไปถามเขาดูไหม
ได้อยู่
เหมือนเขาอบตเขาซ่อมท่อตรงไหนสักที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
เหรอ คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายตอนแรกรอทรายรอ
ก็เลยน้ำไม่ไหล รอรอทรายรอนี่
สาย
รอรอที่ร่อนทราย
อืม
อืม
ตอนตอนนี้รอน้ำ
นู่นไงไปตักเอาหนู
ตักตักเอาน้ำห้วยไหม
เดี๋ยวเว้ยนี่บอก
โอ้
น่าจะไกลเกินนะ
โอเคข่าวดีเนาะ
อะเราก็ทำตัวที่มันไม่ต้องรอก่อนอะไรก่อนก็ว่ากันไป
ข่าวเจ้าของร้านนะจัดหนักจัดเต็มนะครับ เลี้ยงทีมงานเนาะ
ครับผม
ซื้อสี่สิบบาทแถมมูลค่ามาห้าสิบเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกตอนตอนที่แกให้มาเนี่ยแกพูดพูดคำนี้มาซึ่งเราก็
ครับผม ครับ บ้าโอ้ ไม่น่าเชื่อนะ
น้ำตาผมไหลไปประมาณคู่หนึ่งเมื่อกี้นี้ ใช่คือ
เหรอ
ไหลเลยเมื่อกี้นี้
เจ้าอย่าเลอะเทอะเด้อเฮียเพิ่น
เออ
ว่า
ดูคลิปอยู่นะ
ทำไมตาผมบวม
น้ำตาไหล มันซึ้งแกบอกว่าอันเนี้ยมอบให้ทีมงานเอาไปกิน
อืม
ตอบแทนที่ทีมงานเนี่ยสละเวลาของทีมงานเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมแกบอกงี้ไปช่วยเหลือสังคม
อื ม ขอบคุณครับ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 
ชาวบ้านแถวหมู่บ้านเรา
ครับผม
แกก็เลยเห็นเห็นความดีแกน่าจะดูคลิปเราดูอยู่แหละแกน่าจะติดตามเราอยู่
เมียเขาดูทุกวัน
อืมอืม
เห็นขึ้นอยู่เห็นขึ้นแกเข้ามาดูอยู่
อืม
นะ
จริงเขาดูจริงวันนั้นผมไปซื้อของเขายังเปิดใส่จอใหญ่ๆเลยนะทีวีนะ
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
กัปตันดัมซิ่งใช่ไหม
ใช่และร้านนี้น่ะเขาครบวงจรมีขายยังสกกระเบือยันเรือรบและที่สำคัญ
อืม
ลูซิ่งแกก็ขายอิฐหินปูนทรายขายหมดและราคาเหมือนที่เราซื้อเลยผมไปสอบถาม
เอ้าเหรอ โอ
ราคาเหมือนกั้น
ท่อ ท่อส้วมขายไหม
ขายขายหมดเลย
โอ้ดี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 
โอ้อย่างนี้เรามาถ้ามันหนึ่งราคาเท่ากัน
อือฮึ
ราคาเท่ากัน
สองเขาเป็นคนจิตใจ
มีจิตอาสาเหมือนกัน
อืม
ที่ว่านะครับถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็
อุดหนุนร้านแก
คุณ
คุณนนท์แกหน่อยเนาะ
อ่าก็ได้อันนั้นก็
ใช่ใช่
อ่า
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
โทรศัพท์แกก็ซ่อมนะ
มันก็ เอ้าเหรอ
ใช่ซ่อมโทรศัพท์ด้วย
บอกแกรับออเดอร์แล้วไหมผมเจอส้ม
เออ ขนมนมเนยแกขายหมดเลย
เออแต่
อืม
โอ้เอาจะเอาทุกอย่าง
ร้านใหญ่อยู่ร้านใหญ่
ขยันเนาะ
เลยนะนี่
ใหญ่เลย
เลยอ่ะโอเคครับผม
โอเคขอบพระคุณอีกครั้ง
เอาเอาขอบพระคุณ
ขอบพระคุณมาก
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ
ครับผมอ่ะ
เออเออมาแจกเลยก็ได้
อ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ
ขอบคุณครับเฮีย
นี่นี่
ทำอะไร
เครื่องดื่มอร่อย
ไม่เอาถือตัวนี้ไป
โอ้ขอบคุณมากครับเฮีย
อร่อย
อ่ะถือไปด้วยให้เมียด้วย
เนี่ยนะ ก็เป็นเครื่องดื่ม
ชูกำลัง
นะน้องเอฟ
นะครับ
ชูกำลัง
ครับผมขอบคุณครับ
กระสู้
เป็นตัวแทนเฮียก่อนแจก
นะทุกท่าน
นะ
แจกให้
โอ้ย
กระสู้
นี่นะ
เมนคนจะเป็นเฮียเนาะ
ห้าบาท ร้านพี่ก็ขายดีมาก
โอ้พี่แดง
นะ
นะเนี่ยอันเนี้ยร้านเนี้ยขายดีมาก
ก็สู้โอ้ยเฮียแบบนี้นะมันไม่ใช่นะ
วันหนึ่งอ่ะหมดประมาณสอง
เอาละครับทุกคนแล้วแค่นั้นแหละครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย